พี่แท็กซี่รีบเลยครับผมจะสายแล้วเนี่ย
เออครับโอเคครับรีบไปไหนอะเติมน้ำมันเพิ่งเสร็จนะหนู
โอ้พี่เติมน้ำมันอะไรตั้งนานเนี่ยเดี๋ยวผมก็เข้าเรียนสายหรอก
ก็พี่มัวเถียงกับเด็กปั๊มมาดิตอนเนี้ยน้ำมันมันแพง
เอาแล้วพี่เติมน้ำมันอะไรอ่ะ
เก้าห้า
เก้าห้าสี่ห้าเก้าหกห้าสี่เก้าเจ็ดหกสิบสาม
งั้นเอาเก้าแปดหกสิบสองมาเต็มถังแล้วกัน
แฮ่โอ้ยังมีอารมณ์เล่นนะพี่รีบไป
เออจะถึงแล้วนี่ไงเออแต่น้องพี่จะบอกว่าวันเนี้ยค่าโดยสารแพงขึ้นนิดนึงแน่
อ่ะทำไมแพงขึ้นนะพี่
ก็น้องก็เห็นนี่ว่าน้ำมันมันขึ้นพี่ก็ต้องขึ้นค่าโดยสารสักนิดนึง
เออถ้านิดนึงก็ได้อยู่พี่เท่าไหร่อ่ะ
ก็สามร้อยแล้วกันน้อง
ฮะสามร้อยเนี่ยนะเมื่อก่อนผมนั่งมาห้าสิบบาทเองพี่
เอาก็บอกแล้วไงน้ำมันมันขึ้น
แต่นี่มันขึ้นเกินไปนะพี่จากห้าสิบสามร้อยเนี่ยมันเยอะเกินไป
ไม่ได้ใจมา
เอาเออเออโอ้ต่อไปพี่ไม่ต้องมารับผมแล้วนะอะไรวะน้ำมันขึ้นนิดเดียวเอง
มันนิดเดียวที่ไหนเล่าน้องเรียนอยู่น้องไม่เข้าใจหรอก
เออไปเลยพี่ไปเลยอุ้ยเฮ้ย หัวร้อนแต่เช้าเลยเฮ้ยเจอดาริงพอดีเลยดาริง
อ้าวเน็ตเพิ่งมาโรงเรียนเหรอ
อืมมาสายเหมือนกันนะเราเนี่ย
อืมเมื่อคืนดูคลิปช่อง NNEXT ดึกไปหน่อยอะเลยมาสายเลย
อ๋อฉันก็ดูเหมือนกันก็เลยมาสายเหมือนกันเลยอะ
อืมว่าแต่เมื่อกี้เน็ตทะเลาะกับใครอะเสียงดังเชียว
ก็ทะเลาะกับพี่แท็กซี่อะดิ
ฮะทำไมอะ
คือเขาเพิ่มค่าแท็กซี่อ่ะ
เอานะอย่าบ่นมากเลยเผื่ออนาคตไม่แน่นะเน็ตอาจจะได้ขับแท็กซี่ทำไง
โอ้ยไม่มีวันอ่ะถ้าจะให้ฉันไปขับแท็กซี่นะฉันไปทำเป็นพนักงานขายเบอร์ดี้ดีกว่า
อะทำไมต้องขายเบอร์ดี้อะ
ก็จะได้เป็นที่หนึ่งในใจเธอไง
โอ้ยนี่เน็ตเป็นรถขนมุกหรือไงฮะเห็นมีมุกเล่นตลอดเลย
อืมก็หยอดไปงั้นแหละเพื่อความสนุกสนาน
<laughs> ว่าแต่ถ้าเลิกเรียนแล้ววันนี้เน็ตไปไหนไหมอะ
อืมก็ว่างนะไม่ได้ไปไหนอ่ะ
ฉันอยากจะให้เน็ตไปช่วยเลือกซื้อของทำโครงงานหน่อยอะได้ไหมฉันต้องไปซื้อของคนเดียวเลยอะแล้วเยอะมากๆเลยไม่มีใครช่วยถือเลยอะเน็ตไปถือให้เขาหน่อยนะ
อ๋อได้ดิสบายมากแต่ถ้าถือของเสร็จแล้วต้องเลี้ยงไอติมฉันด้วยนะ
อืมได้อยู่แล้ว
อืมโอเค
ป่ะงั้นเราไปเคารพธงชาติกัน
พลอยไม่อยากเคารพธงชาติเลยอ่ะ
อืมทำไมอะ
ก็ถ้ารักชาติอะต้องยืนตรงแต่ถ้ารักผมอะต้องยืนตรงนี้นะ
โอ้ย
เนท
อ่ะ เอาเนทมาโรงเรียนสายเหรอ
อืม มาสายเหมือนกันเหรอ ดาหวัดดีนะ
เน็ตฉันขอตัวไปก่อนนะบ๊ายบาย
เอ้ยดา ดาเออ อืมไม่เป็นไรนะนิดคือ คงต้องให้เวลาดาเขานิดนึงอ่ะ
อืม ดาคงยังโกรธฉันมากๆอยู่เลยอ่ะ
เออไม่เป็นไรหรอกฉันว่าไปเข้าโรงเรียนกันเถอะ
เฮ้ย เดี๋ยวก่อน นายอ่ะ ลืมอะไรหรือเปล่าฮะ
ลืมอะไรหรอ
ก็เย็นนี้ไง ที่นายจะได้ไปช่วยฉันถือของซื้อของทำโครงงานอ่ะ
อ่ะเย็นนี้หรอ
อืม เย็นนี้แหละ ต้องรีบทำอ่ะ
เออซื้อซื้อวันพรุ่งนี้ไม่ได้หรอ
ไม่ได้ ฉันต้องรีบส่งอ่ะ ต้องไปซื้อเย็นนี้แหละ ทำไมอ่ะ นายจะไปไหน
เออคือว่าเมื่อกี้ฉันรับปากว่าจะไปช่วยดาถือของแล้วอ่ะ
เอ้า แต่นายรับปากฉันไว้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะ ทำไมนายทำแบบนี้อ่ะ
เอ้ยฉันขอโทษแต่ฉันก็รับปากดาไปแล้วอ่ะ
สรุปแล้วนายจะผิดนะฉันและไปช่วยดาถือของใช่ไหม
เอ้ยอย่าพูดแบบนั้นดิฉันยิ่งรู้สึกผิดเลยอ่ะ
โอเค ถ้างั้นอ่ะ ต่อไปอ่ะ นายก็ไม่ต้องทักฉันมาแล้วนะ ฉันไม่อยากคุยกับคนที่ไม่รักษาคำพูดแบบนาย
เอ้ยฉันขอโทษฉันขอโทษเออให้ให้เวลาฉันคิดแก้ไขหน่อยได้ไหมแป๊บนึงนะ
เอ้ยทั้งสองคน หวัดดีมาโรงเรียนสายเหมือนกันเหรอทำไมไม่เข้าโรงเรียนล่ะเน็ต หวัดดีเน็ต
พบมาพอดีเลย เย็นนี้พบเลิกเรียนแล้วว่างไหมอ่ะ
อ่ะเย็นนี้เหรอก็ก็ว่างอยู่นะ
ถ้างั้นพบไปส่งเราซื้อของได้ไหม ทำโครงงานอ่ะ พบไปถือของให้เราหน่อยนะ
อ๋อได้ดิ
ก็ได้นิดเอาแบบนี้ใช่ไหม
อะไรล่ะ นายจะมากดฉันไม่ได้นะ ก็นายเป็นคนเริ่มก่อนอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเกิดอะไรกันขึ้นเนี่ยทะเลาะอะไรกัน
แกไม่ต้องมายุ่งไอ้ภพมันไม่ใช่เรื่องของแก
เอ้าเฮ้ย อะไรวะกลับมาคุยกันก่อนดิวะ อะไรอ่ะไม่เข้าใจเลย
เอาหนาพบไม่มีอะไรหรอก เข้าห้องเรียนเถอะ
เน็ตฉันว่ามันไปกันใหญ่แล้วนะเว้ยตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นกับเราทั้งสี่คนวะเมื่อวานอ่ะฉันไปขอโอกาสดาให้ฉันได้จีบดาอีกครั้งแต่ดาก็ปฏิเสธดาบอกว่าดาจะไม่ยุ่งกับฉันอีกอ่ะ
ดามันคงโกรธนายอ่ะ ที่นายกลับไปกลับมามั้ง
เรื่องนั้นฉันรู้แต่ตอนนี้ฉันเข้าใจแล้วนี่ว่าว่าเธอไม่มีวันชอบฉันอ่ะฉันก็อยากทำให้ทุกอย่างมันกลับมาดีเหมือนเดิมอ่ะฉันพยายามกลับมาเป็นเพื่อนกับไอเนทกลับมาทำทุกอย่างเหมือนเดิมแต่มันก็ไม่มีอะไรเหมือนเดิมเลยอ่ะ
มันไม่มีวันเป็นเหมือนเดิมได้แล้วแหละพบ
ทำไมอ่ะทำไมเรื่องนี้มันถึงใหญ่ขนาดนี้วะมันเกิดขึ้นเพราะว่าเธอนั่นแหละ ที่ไม่ยอมคบกับฉันสักทีอ่ะ
เอ้า พบ ทำไมนายพูดแบบนี้วะ
ก็จริงไหมอ่ะถ้าเกิดว่าเธอยอมคบกับฉัน ฉันก็คงไม่ต้องไปหลอกดาเรื่องบ้าๆทั้งหมดเนี่ยมันก็จะไม่เกิดขึ้นไง
พบ นายแม่งโคตรเห็นแก่ตัวเลยวะ เรื่องทั้งหมดอะมันเกิดขึ้นที่นายเว้ย ถ้านายยอมรับความจริง นายไม่ดื้อด้านที่จะจีบฉัน นายไม่ไปหลอกดา มันก็คงไม่เกิดขึ้นหรอก พอเถอะ จบเรื่องนี้เถอะ
นี่พวกเธอทุกคนนัดฉันมาบนนี้ทำไมอ่ะ
ที่ฉันนัดทุกคนมาบนเนี้ยเพราะอยากจะมาเคลียร์เรื่องของพวกเราทุกคนไงให้มันจบๆในวันนี้สักที
เคลียร์อะไรล่ะ ฉันไม่มีอะไรอยากจะเคลียร์กับพวกนายอ่ะ
ต้องมีดิ ต้องมีดีดา
เออฉันยังไม่อยากจะคุยอะไรตอนนี้อ่ะ
ไม่คุยไม่ได้ ฉันเบื่อมากๆแล้วกับการที่มันเป็นแบบเนี้ยเคลียร์ให้มันจบๆกันไป
เออพวกพวกนายทุกคนก็เคลียร์กันเองดิ ฉันไม่อยากจะยุ่งกับเรื่องนี้แล้วอ่ะ
เธอฉันไม่ยุ่งได้ไงดา ก็เรื่องบ้าๆทั้งหมดเนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะเธอคนเดียว
ฮะ มันมันเป็นเพราะฉันงั้นเหรอ มันเป็นเพราะฉันได้ไงอ่ะ
เอาก็มันเป็นเพราะเธอไง ถ้าเธอไม่ไปชอบพบ เรื่องทั้งหมดมันก็ไม่เกิดขึ้นหรอก
ใช่ ถ้าเธอไม่ชอบฉันน่ะ เรื่องทั้งหมดเนี้ยมันคงไม่เกิดขึ้น มันเป็นเพราะเธอ มันเป็นเพราะเธอคนเดียว
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนนะ ทำไมทุกคนถึงโทษฉันหมดเลยอ่ะ ฉันไม่ได้ทำอะไรสักหน่อย เนท เนท นายช่วยฉันด้วยดิ
จะให้ฉันช่วยอะไรเธอ ก็เรื่องทั้งหมดเนี่ยมันเป็นเพราะเธอ มันเป็นเพราะเธอ
ทั้งหมดนี้มันเป็นเพราะเธอดา
เพราะเธอคนเดียว มันเป็นเพราะเธอคนเดียว
ไม่ ไม่ใช่เพราะฉัน
ดา ดา แกเป็นอะไรของแกเนี่ย เหม่ออะไรวะ
นี่ นี่มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
อะไร เกิดอะไร ก็แกพาฉันมาดูตลกไง แล้วแกก็ยืนเหม่ออะไรไม่รู้อยู่ตั้งนาน คิดอะไรอยู่ฮะ
อะไรอ่ะ ฉัน ฉันขอโทษนะ ฉันขอโทษนะนิด ฉันไม่ได้ตั้งใจอ่ะ มันไม่ได้เป็นเพราะฉันนะ
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว อะไร มันเป็นไร อะไรอ่ะ ฉันงง
เอ้ย มีอะไรกันนะครับ ทำไมอ่ะ เป็นไรหรอ ทำไมเธอร้องไห้ทำไมอ่ะ ดูตลกของพวกฉันนี่ร้องไห้เลยหรอ
ฉันขอโทษทุกคน ฉันขอโทษ
เดี๋ยวดา แกขอโทษอะไร แกไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
ฮะ นี่มันอะไรกันอ่ะ
เธอใจเย็นๆนะ เป็นอะไรหรือเปล่า
พบ
หืม เธอรู้จักฉันด้วยเหรอ
พบ นายแอบชอบนิดใช่ไหม
ฮะ นิด นิดไหนอะ
ก็นิดนี่ไง
เออ <laughs> จะแอบชอบยังไงอะ ฉันเพิ่งเคยเจอเธอสองคนเอง
ไม่จริงอ่ะ นิด เธอบอกฉันดิ เธอกับพบอ่ะแอบคุยกันอยู่ใช่ไหม
เฮ้ย เดี๋ยว อะไรของเธอเนี่ย ฉันอะไม่รู้จักเขาด้วยซ้ำ เธออะพาฉันมา
อะฮะ มัน มันยังไงกันเนี่ย เนท นายก็ชอบนิดนี่ใช่ไหม
โอ้ย เดี๋ยวก่อนเธอ ฉันยังไม่รู้จักเธอสองคนเลยเนี่ย นี่เธอใจเย็นนะ เธอคงคิดอะไรไปเองหรือเปล่า
นี่เรื่องทั้งหมดมันเป็นแค่สิ่งที่ฉันคิดไปเองเหรอเนี่ย
เดี๋ยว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  แกคิดอะไรของแกอะ
เออ คือว่า งั้นไม่มีอะไรหรอก
เอ้ย ไม่ได้ เล่ามาเลย ย่อๆก็ได้
เออฉันคิดว่าฉันได้คุยกับภพอ่ะ แล้ว แล้วภพก็ชอบนิดอ่ะ แล้วเน็ตก็ชอบนิดเหมือนกัน แต่นิดอ่ะไม่ได้ชอบภพนะ นิดชอบเน็ตอ่ะ
ฮะ นี่เธอคิดไปไกลขนาดไหนวะเนี่ย
<laughs> โอ้ย
เออฉันต้องขอโทษทุกคนนะ นิด เราไปกันเถอะ
เฮ้ย เดี๋ยวก่อนดิ เธอบอกว่าฉันคุยกับเธอใช่ไหม ถ้างั้นน่ะฉันขอไลน์เธอหน่อยดิ เราจะได้คุยกันเหมือนที่เธอคิดจริงๆไง
เฮ้ยไอ้ภพไม่เบาเลยนะเว้ยถ้างั้นไม่ได้ในเมื่อเพื่อนของเธออ่ะก็คิดว่าฉันอ่ะจีบเธอเหมือนกันถ้างั้นขอจีบจริงๆเลยนะเอาไลน์เธอมาด้วย
เอ้ย อะไรเนี่ย มั่วละพวกนายมั่วละ
เร็วให้มาเถอะนะจะได้จีบจีบ
อะไร ทำไมพวกฉันต้องให้นายด้วย ถ้าอยากได้ก็ไปหาเองดิ
เฮ้ยได้เลยถ้างั้นคืนเนี้ยรอตอบไลน์ฉันเลยนะ
หนีไอหัก
เอายายอ้วน
เฮ้ย
นิด พอแล้วนะอย่าทะเลาะกันเลย
อืม เธอก็เหมือนกันนะ คืนเนี้ยรอตอบไลน์ฉันด้วยนะ
เอออืม
อย่างเธอก็มองไม่ได้หรอกให้มองอย่างนี้ไม่ได้หรอกพบคนโดนใจอย่างเธอถ้าไม่คุยกับเธอฉันเสียดายของปล่อยเธอผ่านไปไม่ได้หรอกไม่รู้จักเธอไม่ได้หรอกแม้เราเพิ่งเคยพบกันแต่เธอดีใจฉันไปครอบครอง